สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ สำนักข่าวมติเพจออนไลน์ครับผม วันนี้วันอังคารครับแป๊บๆ การเวลา ไม่เคยรอใครครับ เคยพูดหลายครั้งนะ มีเงินแสนล้านหมื่นล้านก็ซื้อเวลาไม่ได้ ซื้อเวลาไม่ได้ ซื้อความตายไม่ได้นะฮะ อืมก็เล่าไปหลายครั้ง อย่ารำคาญแล้วกันเพราะเป็นคนชอบเล่า <laughs> นักเล่าข่าว อยู่ให้เป็นฮะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะครับ อย่ามองคนอื่นว่าเขาไม่ดีเลย มองตัวเราเนี่ย ว่าดีพอหรือยัง นะครับ อันนี้คือ คำพูดของ อ่าท่านหลวงพ่อคูณนะ อย่ามองคนอื่นว่ามันไม่ดี มึงมองตัวมึงอะดีพอหรือยัง ที่ผมพูดนู่นพูดนี่เนี่ยเพื่อนผมสอนตัวเองนะผมไม่ได้สอนใครนะว่าไม่บังอาจสอนใครทั้งนั้นฮะ สอนตัวเองนะฮะก็เก็บมาเล่าเพื่อนฟังเฉยๆนะ ข่าวสารบ้านเมืองมันก็เยอะมากเยอะ เยอะจน จนบางทีเราก็ ประเทศกูมีนี่มันเป็นอย่างนี้เหรอนะฮะ อย่างเคยเล่าไปแล้วนะอย่างเด็กปริญญาเอกเรียนปริญญาเอกที่ตกตึกตายเนี่ย แจ้งข้อหาเบาหวิวเนี่ยเขาก็ไปร้องนู่นนี่นั่นแล้วก็ไอ อ่าน้องไนท์ตอนนี้ดังมาก น้องไนท์ เทพเทวานิมิตอืมอ้างว่าเป็นบุตรของสักยมุนีอ่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าบางบางคนก็บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาอวตารนู่นนี่นั่นบาบาบาก็เด็กแปดขวบอ่ะ พูดหยาบๆมันไปรู้หารู้เหี่ยวอะไรอืมมันก็แอบอ้าง มีผู้ใหญ่มันเสี่ยมไงเสี่ยมไงนี่เรื่องจริงนะตอนนี้เขาตรวจสอบอยู่จะบอกให้มันโดนแน่ คือเอาง่ายว่าอ่า เขาเรียกว่าอ่าพรบคุ้มครองเด็กเนี่ย ต้องคุ้มครองเด็กไงเด็กมันไม่รู้เรื่องไงเอาเด็กไปทำมาหากินเงี้ยอืมแล้วเอามือไปแตะนู่นเออเชื่อมจิตเชื่อมจิตบ้าบอคอแตกเสียเงินเสียทองแล้วบอกไม่เสียตังค์มันผลประโยชน์ล้วนๆครับผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ในตัวดีฮะ อ่าเมื่อวานมั้ง อ่าอดีตมหาไพวันนะคุณแพรรี่ก็ออกมาพูดนะ แบบปัญญาอ่อนน่ะไร้สาระทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ออกมาพูด ใช่หมดเลย มันมอมเมามันมันเฟอะฟะมันไร้สาระมันแบบ ไอ้พวกที่ไปกราบส้นตีนไปไหว้ไปเสียเงินเสียทองนี่ผมว่ามันน่าจะไปเช็คประสาทนะ ไม่ได้กล่าวหาใครนะ ไม่ได้กล่าวหาใครไม่ได้ออกชื่อใครมึงอย่ามาฟ้องกูอืม เอาง่ายว่าน่าจะไปเช็คประสาทบ้างว่าสติสัมปชัญญะมันมันมันมีอยู่หรือเปล่าเออ พ่อแม่ของคุณเนี่ยเคยกราบเคยไหว้ไหมที่บ้านเนี่ย พระในบ้านเนี่ยเคยไหว้พ่อแม่ไหม แล้วไปกราบส้นตีนเด็กเนี่ยเออให้เด็กแบบ ลูบหัวลูบหางนี่มันปัญญาอ่อนว่ะปัญญาอ่อนล้วนๆเลยประเทศนี่แม่ง เนาะ พูดไปหลายครั้งฮะพูดมันก็เหมือน วนเวียนวนเวียนพายเรือในอ่าง ไปลือในอ่าง อ่ามามาพูดเรื่องเบาๆให้เพื่อนฟังดีกว่านี่เพิ่งเพิ่งตัดผมมาตัดผมมาตัดเองด้วย ถ้าไปตัดที่ร้านก็หนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ผมผมซื้อแบตเตอรี่มาผมก็ตัดเอง ซื้อมาร้อยกว่าบาทนะแบตเตอรี่เพื่อนร้อยกว่าบาทเองผมตัดแบบ เดือนหนึ่งก็ตัดหลายครั้งเนี่ย ถ้าไม่ตัดมันผมมันงอกนะเพื่อนมันเห็นเลยนะงอกขาวเนี่ย ก็บอกแล้วว่าร่างกายเราเนี่ยตัวกูไม่ใช่ของกูร่างกายไม่ของเรา ถ้าร่างกายเป็นของเรานะเราต้องสั่งได้เฮ้ย ผมมึงห้ามงอกนะ ใช่ไหมมึงห้ามแก่มึงมึงห้ามเหี่ยวห้ามย่นมึงต้องหล่อต้องดูดีต้องสั่งได้อันนี้เราสั่งไม่ได้ นะครับร่างกายเรามันแก่มันหง่อมลงทุกวัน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 ผมก็พออายุห้าสิบอัพนี่ผมคิดละคิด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  สมัยก่อนไม่คิดหรอกวันวันแม่งเฮ้ยกูจะไปร้านไหนวะเออ ไปเที่ยวไหนดีไปกินเหล้าที่ไหนดี เถิดเทิงบันเทิงใจเออ คือมีแต่เรื่องไร้สาระล้วนๆเลยอะไม่มีสาระเลยแต่ตอนนี้พอเราอายุมากเราผ่านนู่นผ่านนี่มาเราก็รู้ มีสาระเริ่มมีสาระละ ร่างกายไม่ของเรา เราอาศัยเขาอยู่อาศัยเขาอยู่พอเราตายไปเราจะมีจิตจิตของเราวิญญาณเราไป ไปสู่ภพภูมิที่ดีทำดีก็ได้ดีนะ ทำชั่วก็ ว่ากันไป เรายังมองไม่เห็นเราไม่รู้อะนรกสวรรค์มีจริงแต่เราทำดีไว้ ก็ก็ดีฮะ ดูแลครอบครัวดูแลคนใกล้ตัว นะครับแล้วก็คิดบวกอย่าไปคิดลบ เรื่องของคนอื่น ก็อย่าเอามาหนักหัวตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนรอบข้างพ่อแม่พระในบ้านดูแลดีๆแล้วกันนะครับก็ อย่างที่บอกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ กายเป็นบ่าว ใจจิตใจเราเป็นนายกายเราเป็นบ่าวเออ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเออไหนไหนเล่าแล้ว ตกเย็นมานี่ผมก็โอ้ แม่ง จะไปเที่ยวไหนดีวะ เออเปรี้ยวปากว่ะต้องกินเบียร์กินเหล้าเอออะไรประมาณนี้กินเหล้าโอ้เบียร์เป็นวุ้นเนี่ย กินไปเมาแล้วก็นอนหลับตื่นมาก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเสียเงินเสียทองอืม ค่าเบียร์ค่าเหล้าเนี่ยโอ้โหแต่ละเดือนเนี่ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะหลายตังค์นะ ก็เลยมาคิดว่าเออมันก็สุขภาพก็ไม่ดีนะ ก็เลยเลิก เลิกเลยนะผมเลิกจริง บุหรี่เหมือนกันสมัยก่อนไปซาอุดีนี่ผมดูดวันละสองซองนะ มันเครียดไงอยู่ซาอุดีก็ดูดดูดดูดโอ้โหเท่ต้องดูดมาโบโลวินตันมียี่ห้อเออจึงจะเท่ พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บ มันเหนื่อยมันหอบ ก็เลยเลิกเลย ทิ้งเลย ก็บอกแล้วครับใจเราเนี่ยชนะข้าศึกล้านล้านครั้งครับ ไม่เท่าชนะใจตัวเองครั้งเดียวเชื่อผมดิลองดูนะ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ถ้าเลิกได้เงินคุณจะเหลือแต่มันยังไม่เหลือหรอกต้องใช้หนี้ใช้สินก่อนเพราะว่านะสมัยก่อนมันก็ ใช้เงินเฟ้อฟ้ามันก็ต้องมีหนี้มีสินก็ต้องหาใช้หนี้เข้าไปทำงานทำการกันไปนะฮะก็ ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมีอะไรก็อยากให้ แสดงความคิดเห็นหน่อยแล้วกันนะว่าคิดอะไรอยู่ พยายามครับดูแลครอบครัวดีๆดูแลพ่อแม่ดีๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ มโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพลสออนไลน์ครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านสวัสดีครับ คอมเมนต์หน่อยแล้วกันอยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่